นี่อะไรอ่ะหยก โอ้ยเห็ด
เฮ้ย ตกใจหมด
<laughs> เห็ดน้อยอ่ะเห็นอ่ะ โอ้
เหมือนเดินทางไกลตอนเข้าค่ายลูกเสือเลย โอ้ย
เมื่อก่อนมาอยากเดินนะฮะ
อีกนิดเดียว โอ้ย
อยาก ทำอะไรนะ
เรียบร้อยหนึ่ง
ยังเลย ถ่ายดู เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่วัดผาลาดค่ะแนะนำให้มานะวัดวัดเงียบสงบเลยอ่ะมันมีสถาน มีลานนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมตัว มีเจดีย์ เก่ามาก เนี่ยร่มรื่นนะ ต้นมะม่วงเคยเห็นต้นมะม่วงต้นใหญ่ขนาดนี้ไหม นี่คือต้นมะม่วงนะ
นี่เขาตัดไปแล้วเนาะ
ใหญ่มาก นี่สองคนโอบแล้วเนี่ย ไก่นี่มีความสุขมากเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นมันดีดฝุ่นอ่ะ เดี๋ยวหล่นแน่ <laughs>
อ้าว
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น นี่ค่ะคือต้นมะม่วงนะ
เอาไปยืนใครต้นมะม่วงให้เทียบให้ดูหน่อยว่าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มากเห็นก็ ต้นมะม่วงอ่ะ
นี่ครับเจดีย์เจดีย์ตรงนี้เก่ามากครับ
เจดีย์ก็เก่ามาก ถ้าไปอยู่ข้างล่างจะเห็นว่าจะเอียงทางซ้ายหน่อย
เก่าไม่เก่า เก่าไม่เก่าก็ดูนะครับตะไคร่ไอ้พวก อะไรนะเฟิร์นเหรอ
ไข่ วัด ชื้นขนาดนั้นเนี่ย ร่มเย็นมากเลยนะ อันนี้ยังไง อันนี้สโอ้ อันนี้เก่ามากเลยค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นของเดิมเลยเนาะ
อ๋อน่าจะป่ายเจดีย์เปิ้ลหรือเปล่า ที่มันหักอะ
นี่
แม่นกว่าฮะ นี่เป็น นี่นะเนี่ย เป็นมาถ่ายรูปนะ เราจะพาไปเดินป่า
ไป
ท่านเมื่อกี้ท่านบอกว่า ถ้าเดินลงไปเนี่ยจะไปถึงสถานี ช่องเจ็ดอีกอะ ไปได้นะ แล้วก็ ถ้าเดินขึ้น ฝั่งเดินขึ้นน่าจะเป็นไปดอยสุเทพ หนึ่งชั่วโมงวันหน้าเราจะมาเดินกันนะ เนาะ หนึ่งชั่วโมง ขึ้นถึงดอยสุเทพ ไปไปไป อันนั้นที่เป็นของเขา ตะวันไม่ขึ้นเหมือนพญานาคเลย มันลองเอียงไหม เห็นเอียงไหม เมื่อกี้พระบอกว่าถ้าขึ้นไปทางนี้จะถึงดอยสุเทพเลย เมื่อกี้เรามาตักเอาน้ำมนต์เฮ้ย มันเรียกว่าอะไร บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่มีมาหลายปีเลยนะ ยังเลย ถ่ายดู เอาอันนี้ตักเมื่อกี้อ่ะ วัดนี้ที่ที่ดูที่ประวัติเขาแล้วก็เจ็ดร้อยไม่แน่ใจไงจะต้องไปดูผมรอบที่เขาแล้วมาบอกว่าเจ็ดร้อย มีมาเป็นเจ็ดร้อยกว่าปี พระยาอินทราธิราช พระอินทร์ใช่ไหมหยก จะทายากันยุงไหม ทาก่อนไหม ทายากันยุงก่อนไหม เงี้ยวนั่งรับตาอะไรแกเอามาแล้วค่อยไปดู อย่างครบตาก็มา ตุยเลย
แต่ได้เลยเนี่ย
ต้องแบบตื่นคือ
นี่ต้นกระท้อน
กระท้อนใช่ไหม เนี่ย
นี่ร่วงเต็มเลย ท้อน
มันเดินสบายเนาะมันไม่แดดเนาะ
คืนนี้เราจะนอนในป่าใช่ไหม
ห้อง
อันนี้อันนี้ทางเดินนี้เดินไปเรื่อยๆจะไป ไปจบที่สถานีวิทยุช่องเจ็ดนะครับ
ที่พระบอกนะ
พระหลวงพี่บอกไว้เมื่อกี้นี้ ให้เราไปหาหน่อไม้หน่อยไหม
มีหน่อเปล่า อ๋อมันน่าเดินขึ้นดอยสุเทพไหม
โอ้ กล้าพอเหรอ
หนึ่งชั่วโมงอ่ะ
แกร่งพอเหรอ เดินเดินขึ้นก็ต้องเดินลงด้วยนะ
อันนั้นเดินขึ้นเพื่อนบอกว่าชันเลย ที่เดินขึ้นบนดอยสุเทพอ่ะ
เขียว เอ๊ะเหมือนจะ เมฆครึ้มๆมานะ นักศึกษา
นักศึกษาสำรวจป่าอะ
นี่วิชาเดินทางไกลของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่เลยนะ
เสียงนกอะได้ยินไหม
ป่านี้แดดแทบไม่ส่องแล้ว หนักอะไรวะ
ถ้าว่าก่อนมันมีน้ำ น้ำอยู่นี่อาจจะโอเคเนาะข้างหลังเราอ่ะจะได้ยินเสียงน้ำอยู่นะ มาฟังมาฟังเสียงจิ้งหรีดอะไรนะ กินน้ำชายาเป็นดีไหมหรอ ลองปะ หน่อยเต็มเลย นี่ชอบเสียงนี้ อืมอืม
อืม
ระวังบริเวณมาแล้วนาต้องเขาได้เล่นลูกเล่นในมือนะเออนำเพื่อมาฟัง
แล้วก็ไปนั่งกินตอนที่เรา เราระเหิด คุยกันเนาะ
ก็น่ากินกัน ดูละ ถ้าถือก็ได้นะ
เลือดสูบฉีดสุดๆ อ้าวร่วงเหรอ
หลุด
หลุดร่วงหมุนออก
หลุดนะ ไม่หมุนที่ไหนล่ะ
เอามา เอาหยุดทำไมอะครับ หยุดทำไมอะ
เดินขึ้นมาห้าชั้นขนาดปวดขา
โอ้ยอีกหน่อยเดียวเอง
ว้าย นี่สูงมากเลยเนี่ย นี่อะไรอ่ะหยก อ๋อ เหนื่อย เรียกเหนื่อยได้ดีนะเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากว่ะ
เฮ้ยหน่อไม้ว่ะ นี่หน่อไม้
เออ ต้นไม้ต้นนั้นมันใหญ่มากเลยอ่ะ ฮะ ขึ้นไปนู่น เหนื่อยไหม
เดี๋ยวกล้องเห็นไม่ชัดเท่าไหร่
โอ้ โอ้ยเห็ด
เฮ้ย ตกใจหมด
<laughs> เห็ดน้อยอ่ะเห็ดอ่ะฮะฮะฮะ เห็ดอ่ะ
เห็ดเหรอ
เออ อืม เห็ดอะไรไม่รู้ ตกใจเหรอ
เฮ้ยไปเรื่อยไง
โอ้ <laughs> เดินขึ้นนี่สุดยอดเลย
เราได้ยินเสียงน้ำตกกันนะ น้ำตกอยู่ข้างล่าง
ร้อน มีทางขึ้นทางนั้นอ่ะ
โอ้ไปไปไป นี่ตรงนี้มีทาง เป็นทางน่าจะเป็นทางเก่าเป็นตะไคร่เขียวเลย
เหนื่อยใช้ได้เนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ขาตึงเปรี้ย
ทำรู้เรื่อง
ใจจะขาด นี่เดินหน่อยเดียวนะแล้วแต่ทะลึ่งจะท้าเดินขึ้นดอยสุเทพปะโถ
อ้าว มันม่วนกะเขาก็ชอบอยู่เหรอ
ตอนขึ้นน่ะโอเคอะตอนลงอีก
ถ้าเรา มันไม่ใช่ว่าหนึ่งชั่วโมงเดินแล้วมันจะไปยุดแล้วเขาก็พักไปกะ
เฮ้ยลูกอะไรวะ
ใช่ไหมล่ะ อุ้ย <laughs> คนยัง ยังเครียดไหมคนเดียว
นี่ลูกอะไร ลูกอะไรเอ่ยเป็นเถาวัลย์ สุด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  เหมือนเดินทางไกลตอนเข้าค่ายลูกเสือเลย โอ้ย
เมื่อก่อนมาอยากเดินนะแต่ตอนนี้มาเดินแล้วมันมันมีความสุขไง ตอนเข้าค่ายลูกเสือเหมือนโดนบังคับเดิน เขาชอบอุโมงค์ไม้ไผ่นะ
นี่อุโมงค์ไม้ไผ่ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
อุโมงค์ไม้ไผ่อ่ะ เย็นเนาะ เดินขึ้นดอยนี่เหนื่อยมากเลย
อีกนิดเดียว
ฮะ
อีกนิดเดียว โอ้ย
ไม่อยาก <laughs> ทำอะไรนะ
โอ้ โห โอ้ โอ้ เรียบร้อยหนึ่ง
เหนื่อย
โอ้หัวใจเต้นแรงมากตอนนี้
ถ้าเราเดินขึ้นดอยสุเทพมันจะต้องเหนื่อยกว่านี้กันก่อนก่อน
โอ้ย
โอ๊ย <laughs> ตาจะปีกแล้วเนี่ย
อีกนิดเดียวครับ
นั่นน่ะมือถือเราดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ย
มาจะไม่มันวิ่งไปสักครั้งกันหมดแล้วนะ
เฮ้ย ว้า สุด
เออทำเวิร์ดเมื่อคืนไม่รับ โอ้พูดนะ
อย่างนี้
โอ้ยขาไม่มีแรงแล้ว
อันนี้ที่เสียงดังนี่คือช่างกำลัง บูรณะ ศาลาหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยตรงนี้
ก็แต่งราคา
เราพักเป็นก่อนแล้วกัน ขอพักดื่มน้ำให้ชื่นใจสักหน่อย
น้ำเย็นนิดหนึ่งยก
นี่ครับพวก
เจ้าถิ่นมา มันเอาอย่างพวกมันเล่นฮะ เดี๋ยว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 โอ้โห เจนน่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาทันเลยอ่ะ
มันน่าจะเขย่ามาเนาะ น้ำมะพร้าวแช่เย็นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> หลังจากไปเดินป่ามาเมื่อกี้หน้ามืด นี่นะ เดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียงเพื่อนเขาว่าแมงอะไรอย่างเนี่ย แมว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 เนี่ย
จักรจันทร์
จะจัดเหรอ
สดชื่น มือสั่นเว้ย
เพให้อ้อมใหม่ดิ เพให้อ้อมหน่อย หมดปะน่ะ ไม่หมด <laughs> มาชิมหน่อย
อ้าว
น้ำมะน้ำมะพร้าวนี่บอก มันจางขนาด
เป็นน้ำแข็ง นี่ข้างล่างนู้นเนาะ ตัวเมืองเชียงใหม่เห็นไหมไม่รู้ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ
อันนั้นอันนั้นดอกอะไรอย่างอะสีส้มๆนะมันดอกว่าหน่วยอย่างนะฮะ เห็นเนาะ
มักกะลีผล
อืม อยู่ในป่าหิมพานต์เหรอ
อ่าเป็น เป็นทริปที่ ได้เหงื่อใช้ได้ ได้เหงื่อได้กำลังขา
ตอนเดินลงน่ะโอเคนะตอนเดินขึ้นน่ะอืม
แต่ก็โอเคน่าถือว่ามา ไหว้พระด้วยแล้วก็
เดินป่า
เดินป่าออกกำลังกายด้วย กี่โมงนะสามโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับดีกว่า กลัวฝนตกให้เลยเนาะมันมืดมาแล้วเมฆดำปีเลย
บนดอยอย่างไรก็ตก
ทริปนี้ถ้าได้ได้น้ำมะพร้าวเนี่ยสุดยอดมาก ชื่นใจสุดๆเอาปะ
เอา มาเอาเอาอะไรมัน อย่างครบตาเอาของโห ชายเย็น อย่างครบตามโหมาเอา
เอาปะ
เอาไป
ใครที่จะขึ้นมาดอยสุเทพก็อย่าลืมนะครับแวะวัดเที่ยววัดผาลาด
วัดผาลาดสวยนะเป็นวัดเก่าแก่มาก
วัดเก่า เจ็ดร้อยปีแล้ว
เจ็ดร้อยปี
ลองอ่านประวัติดูใน Google ได้เลยครับ แล้วก็เดินป่าได้เนาะลงไป
เดินป่า ลงไปแล้วก็ขึ้นไปดอยสุเทพได้ค่ะ
ถ้าสาย สายเดินป่ามา
อย่างครบตาเอาของหัวตาตุย
อย่าลืมทายากันยุงด้วยนะจ๊ะ
อืม ตาตุยเลย
วันนี้ทริปนี้ยุงไม่ได้กินเราเลย
<laughs> ใช่ยุงบอกได้ครบ
อ้อโดนอะไรไม่รู้กัดตรงตาตวง
ตรงนั้นเอาไปนั่งเพื่อนบอกว่าทำสมาธิหนึ่งนาทีเขาก็นั่งหลับตากำลังอธิษฐานไอ้อย่างโฮกัดเลย
โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ฝากเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง yokbavit ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไป
วันหน้าเดี๋ยวเดินขึ้นดอยสุเทพเลย
ไปคนเดียวครับไม่ไป
<laughs> หนึ่งชั่วโมงวะ
เดี๋ยวขี่รถไปรอข้างบนขับรถไปรอข้างบนน้าไปคนเดียวครับ
มาไปกะ
ไป
กลัวเหนื่อยใช่ไหม
อืม
โอเค
ไปกลับบ้าน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
วิวดีนะเนี่ยน่ะเห็น ไปอย่างนะ ตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ
เออ
Check the mic and make sure it sound right, boy.